ช่วงนี้ ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับ ลูกๆนะครับ ลูกๆผม คนกลางลูกชายก็ จะเข้าอนุบาล อนุบาลหนึ่งเอออนุบาลหนึ่งแหละ วันนี้ก็จะพาไป ซื้อชุดนักเรียน เพราะว่าต้องเตรียมตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ปรับพื้นฐาน ปรับพื้นฐานนะครับ ที่โรงเรียนก่อนเปิดจริงเดือนหน้า ก็ ไปดูกันว่าอุบลซื้อชุดนักเรียนที่ไหนนะครับ ไปเลย ตอนนี้แวะ ร้านสกรีนเสื้อก่อนนะครับ ก็คือ อันนี้แหละ Challenger
ไงบ้างตอบรับดีไหม YouTube แรก
ก็ดูไปเรื่อยๆแหละ ตอนนี้อยู่กับแบงค์นะครับ แบงค์แนะนำให้สกรีน แบบไหน
แบบสีกัด หรือสี discharge ก็ได้ครับผม
สีกัด
ใช่
อ๋อ
สีกัดจะสวยกว่า
แพงกว่ากันไหม
ราคาแพงกว่า แต่ว่าก็คืองานมันจะดูเป็นโอ
แพงกว่าเยอะไหม
s คูลกว่า
มันมันทำสีขาวได้ไหม
ได้ เราเพิ่มสีไปเลยอันนี้เขาอยากได้สีครีมหน่อย
อ๋อ โอเค
ใช่
ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ส่งไลน์มาให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อตัวนี้
ได้ อันนี้ของคุณมีมีของมี
มีไหม ตัวเท่าไหร่
ตัวละ
ส่งราคาให้พี่หน่อย
ได้เดี๋ยวส่งราคา
เออโอเค นะครับ ซี อี โอ Bank Challenger นะครับ ใครที่ทำทำอะไรบ้าง Challenger
ทำทุกอย่างก็งานทุกประเภท งานเสื้อช็อปเสื้อยืด เสื้อเชิ้ต เสื้อกีฬามีครบหมด
โอเค
แบรนด์ยูเลกาอีโก้สปอร์ตไฟฮอคมีหมด
Sublimation
ได้หมด
F
cotton มี
over overprint
overprint ทำได้
overprint ทำได้ อ่าโอเค
ใช่
เดี๋ยวพี่ขึ้น อันนี้ให้
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเค ก็เอาเสื้อมาทำนะครับ เสื้อ วันนี้ก็จะทำเสื้อทั้ง ทั้งเสื้อของ ช่องตัวเอง แล้วก็เสื้อดักไรเดอร์เหมือนเดิม
ใช่ โอเคได้
โอเค ไปแล้ว อยู่นี่ขายแต่ตาสมอไหมหรือว่าขาย
สมองกับแพะดาว
ตาสมอกับอะไรนะ
แพะดาว
แพะดาวอ๋อโอเคแต่ส่วนใหญ่คนก็ใส่ตาสมอกันเลยเนาะ อย่าไปจับดิเดี๋ยวมันหลุดออกนั่นน่ะ คุณครู มันคือหุ่นไงครับ อ๋อมือข้างนี้มันมันมันน่าจะล้มแตกครับ ทำอะไรอ่ะ
ไปซื้อชุดนักเรียน
มาซื้อชุดนักเรียนค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมหรือยัง
ใช่แล้วค่ะ
คิดถึงคุณครูคิดถึงเพื่อนๆไหม
สีของ
เออให้พ่อไปส่งในโรงเรียนหน่อย
ไม่
ขี่รถอะไรไป
รถติดรถ รถตู้
ขี่รถตู้ ก็ เรียบร้อยนะครับซื้อ เสื้อผ้านักเรียน สองชุด สำหรับนักเรียนใหม่แล้วก็ ลูกผมมีสามคนนะครับ เข้าโรงเรียนทั้งสามคนแล้ว ก็ซื้อชุดใหม่ทั้งสามคน เป็นปกติสำหรับใครที่มีลูกก็น่าจะ ช่วงจับใจใช้สอยใช้ตังค์ นะครับช่วงนี้ ตอนนี้เราก็มา ซื้อของกันต่อ วันนี้ on tour ช้อปปิ้งเพราะว่าเป็น day off วัน สุดสัปดาห์ นี่มานี่ อะไรใส่ตัวนี้เหรอ เอาสีส้มดีกว่ามาสีส้มนี่มา ชอบไหม จริงผมก็มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะแต่ว่า เป็นไม่ได้ก็ต้องฝึกลูกเอาดินเดินมาดูฝั่งนี้ก่อนมานี่นี่ฝั่งนี้ไหม นี่ไหม มีแต่สีนี้เหรอ มันมีแต่สีนี้ครับลูก เอาไหมสีนี้ ซื้อของเรียบร้อยนะครับเราก็ กำลังกลับบ้านตอนนี้ก็มืดแล้วมองไม่เห็นเลย ก็ เอาแบนไปเลย <laughs> ซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้า ได้รองเท้าสตั๊ดมาด้วย สำหรับไอดินนะครับลูกคนกลาง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับเพจคุณบาสคลังไอเดียนะครับ ไปแล้วครับ